ก็จะพามาชมรถกระบะ สี่ ประตูนะครับที่มีส่วนลดมากสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครกำลังมองหากระบะ สี่ ประตูนะครับมีทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองนะครับ ต้องชมคลิปนี้ครับ กราบสวัสดีครับแฟนเพจ Perfectcar ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชงที่ปรึกษาการขาย Perfectcar นะครับอยู่กับเราที่โชว์รูม Perfect Certified Used Car นะครับซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า เขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับวันนี้อยู่กันที่ช่อง Perfectcar Channel นะครับก็จะพามาชมรถกระบะ สี่ ประตูนะครับที่มีส่วนลดมากสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครกำลังมองหากระบะ สี่ ประตูนะครับมีทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองนะครับ ต้องชมคลิปนี้ครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับมีมาให้ชมกันถึง สาม คันนะครับเป็นในส่วนของรถกระบะสี่ประตูที่พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับก็คือ มี สาม คันที่เอามาให้ดูเนี่ยส่วนลดสูงสุดเนี่ย ห้าหมื่น บาท จะพาไปรับชมกันครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวเกริ่นคร่าวๆให้ก่อนเลยนะครับวันนี้มีกระบะยอดนิยมนะครับในแบรนด์ Toyota ให้ดูกันถึง สอง คันนะครับแล้วก็จะมีในแบรนด์ Mitsubishi อีก หนึ่ง คันนะครับก็อยากจะพาไปชมคันแรกเริ่มจากทางนู้นกันก่อนเลยครับมาดูกันนะครับคันนี้นะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นพิเศษของ Toyota เขาเลยนะครับกระบะสี่ประตูนะครับ โตโยต้า Revo นะครับตัว Rocco นะตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ จี นะครับตัว Rocco สองจุดสี่ จี นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้เป็นรถโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่เป็นตัว Rocco แท้นะครับดูในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นแม็ก เป็นแม็กดำนะครับแม็กชุดแต่งเฉพาะรุ่นนะครับตัวนี้นะอ่านี่ครับประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของโฉมหน้านะครับใครที่รู้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโฉมหน้า Rocco แท้เลยนะครับกระจังหน้าก็จะแตกต่างจากตัวธรรมดาเนื่องจากตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นโครเมียมใสนะครับตัวนี้จะเป็นสีออกเทาๆหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็โคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daytime ด้วยนะครับ อ่าข้างล่างก็มีไฟตัดหมอกนะครับเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้มากขึ้นนะครับอ่ะไปดูด้านข้างกันสำหรับ Rocco คันนี้นะครับพาดูรถก่อนนะครับราคาเดี๋ยวเอ่ยที่หลังนะอ่านี่นะอันนี้ก็จะเป็นโฉมด้านข้างนะครับมีบันไดข้างเป็นธรรมดาของตัวยกสูงนะครับแล้วก็จะมี ตรงส่วนของกระบะก็จะมี sport bar นะครับอ่าให้ด้วยนะครับตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะ Rocco ตรงรุ่นเลยนะครับกล้องมองหลังชัดเจนนะครับมีกล้องมองหลังด้วยคันนี้นะครับ เห็นตัวท็อปแบบนี้แล้วนะครับราคานะครับเราตั้งขายหน้าร้านนะครับอยู่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคาหน้าร้านราคาในเว็บไซต์ที่เราประกาศขายกันอยู่นะครับ โดยปกติคันนี้นะครับจะมีส่วนลดโปรโมชั่นแค่ สามหมื่น บาทนะครับ ก็คือโปร top up ของเรานะครับ จองเท่าไหร่ลด สิบ เท่านะครับ สูงสุด สามหมื่น บาท พูดง่ายว่าใช้เงินออกรถ สามพัน ได้ส่วนลด สามหมื่น แต่คลิปนี้ครับ ผมให้ส่วนลดสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ จากราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ จะเหลือราคาอยู่แค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับอ่ารับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น ใช้เงินออกรถเท่าเดิม สามพัน บาทนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ ทุกอย่างไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ คันนี้เป็นรถกระบะสี่ประตูจดรยหนึ่งสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ ถูกสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับ ถูกมากนะครับ เรทเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับ อันนี้นะกระบะสี่ประตูใครมองหาไปทำธุรกิจในบริษัทนะครับ จะเอาไปค้าขายนะครับ ได้หมดเลยคันนี้เอาไปใช้ในครอบครัวแบบส่วนตัวก็ได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายๆสบายๆนะครับ ไปดูข้างนู้นกันนี่นะครับอ่ะจะมาในส่วนของข้างขวาของตัวรถนะครับ เป็นรูปโฉมเดิมๆนี่เป็นไง ย้ำราคาอีกที แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเราไม่ขายนะครับ ใช้เงินออกรถ สามพัน ราคานะครับจะเหลือแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการครับผม มาดูภายในกันไหมสำหรับเจ้าคันนี้ หากุญแจก่อนกุญแจเยอะ อ่าคันนี้จะมีกุญแจสองดอกด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเป็นรถปี สิบเก้า ไมล์น้อย แล้วก็ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของตัวบอดี้รถนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาขายอย่างแน่นอน จมน้ำก็ไม่มีนะครับคันนี้นะ เลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์ปี สิบเก้า ไมล์เพียง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับ นี่เป็นไง สองจุดสี่ จี นะครับ แน่นอนครับตัว G นะครับ ระบบ แอร์เป็น แอร์ Auto นะครับ มีหน้าจอมี Navigator นะครับ อ่า แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เป็น multifunction ด้วยนะครับ มีแอร์มีแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ อ่า กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ นี่เป็นไง กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ ทั้งสี่บาน บานคนขับเป็นออโต้นะครับ กระจกหูช้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ นี่เบาะหนังสีดำนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะคนขับนะครับผม ใครชอบนะครับ ใครชอบนะครับ ดูคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ติดต่อผมเข้ามาบอกว่าผมดูคลิปคุณผู้ชมนะครับ ให้ราคาส่วนลดมาถึง สี่หมื่น บาท ผมเชื่อว่าที่ไหนกล้าให้หรือไม่กล้าให้ไม่รู้ แต่ผมให้ไปแล้วนะครับ สี่หมื่น บาท รับไปเลย สี่หมื่น บาทสำหรับใครที่ดู ช่องทางนี้เข้ามานะครับ จาก แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท จะเหลือแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เอาตองเจ็ดไปเลยนะ โอเคนะครับ ก็เปิดหน้าฝากระโปรงให้ดูอีกทีว่ารถเราเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาจริงหรือเปล่านะครับ ดูได้ง่ายมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะ เดิมๆจาก Toyota เลยนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัว body ก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นจากน็อตฝากระโปรงเห็นไหมฮะ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ เห็นไหมเดิมจริงๆนะครับ สีก็ยังเป็นสีเดิมนะครับ ริ้วรอยฝากระโปรงนะครับ จิกยังมีรอยเล็บเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้นะครับ ดูน็อตได้นะครับ ดูน็อตดูโครงตัวรถนะครับ เนียนครับคันนี้บอกเลยว่าเนียนนะครับ เป็นผู้หญิงก็ขาวๆอวบๆนะฮะ เนียนเลยนะครับคันนี้นะ อ่า คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ลูกสูบเป็น สี่ สูบแถวเรียงนะครับ สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo นะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์ในตัวนะครับ แบตเตอรี่ยังใหม่และพร้อมใช้งานนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ รถของเรานะครับ มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เช็คของเหลวให้ทั้งหมดนะครับ ภายในห้องเครื่องยนต์ พูดง่ายว่าออกไปเนี่ยรถพร้อมใช้งานแน่นอน มีบัตรเติมน้ำมันฟรีให้อีก สิบ ลิตรนะครับ แถมให้กันไปเลยนะครับ แถมกันแบบสดๆกันไปเลยนะ แล้วก็นอกจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ยังมีบริการขัดเคลือบสีลงแว็กด้วยรอบคันนะครับ เกิดเคลือบสีลบรอยนะครับ ลงแว็กให้รอบคันเลยนะฮะ อ่า ทุกอย่างนี้จบอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง สามพัน บาทเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ติดตามเราได้ที่ช่องทาง YouTube ของเรานะครับ ก่อนจะไปคันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันดีกว่านะครับ ผมให้ดู Revo อีกหนึ่งคันนะครับ นอกจากตัว Rocco ที่เป็นตัวท็อปสุดอย่างคันนี้แล้ว ผมยังมีทรงซิ่ง อ่า ทรงซิ่งขวัญใจไวโจนะครับ พาไปดูกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของกระบะยกสูงเหมือนกันนะครับ Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เหมือนกัน ตัวนี้จะรองลงมาจากตัวนั้นแค่ตัวเดียวนะครับ นอกเหนือจากชุดแต่งที่เป็นเดิมๆจากศูนย์แล้ว คันนี้นะครับ เป็นตัวยกสูงนะ เป็นตัวยกสูงนะครับ เอามาแต่งทรงยีราฟแคะนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นได้เห็นเลยว่ามันคนละสไตล์กัน อันนั้นก็จะเป็นเดิมๆที่มีชุดแต่งจากศูนย์มา อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบขวัญใจไวโจนิดนึงนะครับ ก็มีแม็ก ที อี ก้านยกมาให้นะครับ แล้วก็ อ่ายางก็เป็นเอ่อสองหกห้า หกสิบ นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ สีแดงจากศูนย์โตโยต้านะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ E พัทนะครับ ระบบเกียร์ธรรมดานะครับ เดินท่อลงไปนะครับ มีท่อสแตนเลสแล้วเรียบร้อยนะครับ E พัทจะแตกต่างจากตัว E ตรงมุมไฟตัวนี้นะครับ อ่า จะเหมือนตัว G เมื่อกี้เลย จะเหมือนตัว Rocco เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่มีตัวนี้นะครับ อ่า ไฟก็ไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ตัว E ที่ไม่ใช่ตัว Rocco กระจังหน้าจะเป็นโครเมียม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม อ่า สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับก่อนส่งมอบก็ขัดเคลือบสีผมบอกได้เลยว่าเงาแวบแน่นอนนะครับสำหรับสีแดงคันนี้นะครับ อยู่บนดาวอังคารยังมองเห็นเลยนะคันนี้นะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอแยงตาเลยอ่ะ
อ่าใช่ ใช่แดงแยงตานะฮะคันนี้นะก็เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับล้อแม็กนะครับก็สี่วงเลยให้กันไปเลยนะครับจัดทรงแล้วเรียบร้อยนะครับจัดทรงแล้วเรียบร้อยเป็นตัวสูงเปลี่ยนโช้คมานะครับ ใส่โช้คที่ปรับความหนืดได้อะไรได้นะฮะตัวนี้ก็ปรับทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่าเห็นไหมฮะท้ายกระบะก็บอกอยู่แล้วตัวนี้จะเป็นตัว Prerunner เฮ้ยคุณโกหกหรือเปล่าเป็น Prerunner จริงหรือเปล่าติดติ๊กเกอร์เราก็มองออกนะก็ดูโป่งล้อได้ครับนี่ดูโป่งล้อได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะตัวนี้คือตัวยกสูงนะครับผมแล้วก็นอกจากทรงซิ่งแล้วยังใช้บรรทุกของได้ด้วยนะคันนี้นะนะครับตัวนี้มีแม็กไลเนอร์จากศูนย์โตต้ามาให้ด้วยนะครับเดิมๆเลยนะครับ อ่าตัวนี้อ่าแล้วเป็นตัวสูงไม่มีบันไดหลังถอดออกฮะทรงซิ่งต้องต้องถอดไล่เบาฮะนะฮะก็ เออหลอกหยอกหยอกนะฮะเมื่อกี้ก็แบบว่า ทำทรงให้สวยงามนะครับให้เหมาะกับสภาพรถนะครับผมอ่ะก็เป็นไงฮะยางอะไหล่ก็ยังมีนะครับใช้งานได้นะครับ นะครับกล้องมองหลังนะครับตัว E พัทแน่นอนก็จะมีกล้องมองหลังเช่นกันนะครับ นี่ไม่มีบันไดก็ไม่เป็นไรฮะรถถูกปรับทรงมาให้ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ อ่านี่เป็นไงก้าวขึ้นได้เลยนะครับไม่ได้ไม่ได้เอ่อขึ้นยากมากมายอะไรนะครับตัวนี้นะ โอเค พูดกันไปสักพักแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะครับอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะครับ Double Cab สี่ ประตูนะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด ราคาเราตั้งขายกันอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับหน้าร้านนะครับผมแต่ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับเห็นหน้าผมนะอ่ารับไปเลยส่วนลดคันนี้สูงสุด สี่หมื่น บาทใช้เงินออกรถ สามพัน บาทเช่นกันครับ เหลือแค่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทอ่า ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับใครที่สนใจหอบเงินสดมาซื้อรถกลับบ้านปรึกษาผมได้นะครับราคาต่อรองกันได้นะครับแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ฟรีให้เลยนะครับราคาตั้งขอคิดอีกทีนะอ่าถ้าแต่ถ้าสำหรับใครจัดไฟแนนซ์นะครับ เอาไปเลยนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทใช้เงินออกรถ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับทุกอย่างเลยนะครับยังมีบริการดีๆนะครับก่อนส่งมอบขัดเคลือบสีลบรอยลงแว็กให้รอบคันนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับให้ด้วยถ้ายังไม่พอเดี๋ยวจะแถมกล้องหน้ารถให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับวันส่งมอบขอแค่โทรมานะครับแจ้งมาได้เลยว่าดู คลิปคุณผู้ชมมาจาก YouTube นะครับอยากได้กระบะสี่ประตูสามคันนี้เลือกเอาเลยอยากได้คันไหนนะครับเดี๋ยวผมเหลืออีกหนึ่งคันที่ส่วนลดสูงสุดถึงถึง ห้าหมื่น กันไปเลยนะครับถ้าใครชอบคันนี้นะทรงซิ่งๆเอาออกไปทำเอาออกไปขับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเอาออกไปขับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแม็กเปลี่ยนมาแล้ว ทรงจัดมาแล้วนะครับไม่มีโยนนะครับไม่มีลื่นนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้จะเป็นคลัตช์ทองแดงด้วยนะครับพูดง่ายๆว่ารถเนี่ยทำมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหนึบเด้งโดดนะครับบอกเลยนะครับจบแค่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทใช้เงินออกรถ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผมยังมีอีกหนึ่งคันให้ดูก่อนจะไปดูอีกคันหนึ่งอยากให้ดูภายในเจ้าคันนี้กันก่อนนะครับจะสตาร์ทให้ฟังเสียงด้วยฮะ สำหรับเจ้าคันนี้นะรถใช้งานมาแล้วประมาณสามปีนะครับรถใช้งานมาแล้วสามปีเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ สักครู่หนึ่ง อ่านี่สตาร์ทแล้วนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับรถปีสิบแปดนะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด กิโลนะครับตัว E Plus นะครับก็ยังได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เหมือนกัน ฟังไม่ชอบช่องนี้อยากเปลี่ยนช่องนะครับก็กดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับนี่ นะครับอยากไปฟัง เก้าสิบสาม บ้างระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับหก speed คันนี้นะครับหก speed อ่าที่ผมชอบ Revo อย่างหนึ่งเขามีในส่วนของการแยกโหมดในการขับขี่ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Eco Mode และ Power Mode นะครับก็บอกได้เลยว่า Power Mode เนี่ยข้อดีคือทำหน้าที่เหมือนกล่องคันเร่งไฟฟ้าเลยนะครับไม่ต้องแตะคันเร่งลึกนะครับแตะนิดเดียวแบบว่ารถพุ่งเลยนะครับผมอ่าก็ไม่ต้องเหยียบให้ลึกอะไรมากมายนะครับกระจกก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับกระจกไฟฟ้ารอบคันเลยคันนี้นะครับกระจกข้างมองมองข้างนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับอ่า แต่คันนี้จะแตกต่างจากตัว Rocco นิดนึงตรงที่คันนี้จะเป็นอ่าเบาะผ้าคอนโซลข้างๆก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนี่ผ้ากับหนังรวมกันนะครับผมอ่าแล้วก็ อ่าที่วางแขนนะครับหรือจะเป็นในส่วนของเบาะคู่หน้าเบาะหลังนะครับจะเป็นเบาะผ้าหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเอาไปเลยตามราคาที่ผมพูดไว้นะครับราคาตั้ง ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หักส่วนลดลงไป สี่หมื่น ใช้เงินออกรถ สามพัน นะครับเหลือแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมรับไปเลยนะครับ ฟรีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองขัดเคลือบสีนะครับโรงแว็กคันนี้เดี๋ยวแถมกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับติดให้กันไปเลยสวยๆงามๆกันไปเลยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ เราลดราคาลงมาแล้ว ไม่ต้องกังวลครับ เข้ามาถึงไม่ต้องกลัวเก็บโดนเก็บค่าจ่ายค่าโอนนะครับ เราบริการกันแบบจริงใจตรงไปตรงมานะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตูรอยหนึ่งสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษ ถูกสุด สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับ หรือในส่วนของปีแรก ใครอยากผ่อนถูก ผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ย ผมก็ช่วยคุณได้นะครับ สามารถทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้เช่นกันครับผมอ่าของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับ เพราะว่าเรามีสถาบันการเงินเนี่ยหรือเรียกว่าไฟแนนซ์เนี่ยรองรับอยู่ด้วยกัน สิบ สถาบันนะครับ เราจะเลือกไฟแนนซ์นะครับที่ คิดว่าลูกค้าเนี่ยได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะครับ คุ้มกับคุณลูกค้ามากที่สุดนะครับ เราจะเลือกแบงค์นั้นให้นะครับ แบงค์ใหญ่มีให้หมดเลยนะครับ ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถซื้อได้นะครับ มีเงินดาวน์มีคนค้ำที่เป็นเจ้าบ้านนะครับ แค่นี้เลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องดาวน์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะครับ ดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถซื้อรถได้แล้ว ปรึกษากันเป็นเคส by เคสนะครับ ที่สำคัญ Perfect ของเราปรึกษาเคสฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจริงๆนะครับ ขายกันแบบว่า เอาไปเลยนะครับ ความจริงใจเนี่ยเอาไปเลยนะครับ เราพูดกันตรงไปตรงมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเสร็จเจ้าคันนี้แล้วไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นจะเป็นในส่วนของ Mitsubishi Triton นะครับสี่ประตูเหมือนกันยกสูงเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะนะครับสำหรับคันสุดท้ายนะครับที่จะพามาชมกันนะครับ เป็นกระบะสี่ประตูนะครับแบรนด์ Mitsubishi นะครับจะเป็นในส่วนของ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับ Plus นี่คือตัวสูงนะอ่ะเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าปัจจุบันแล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ มีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะ สีรอบคันเป็นสีขาวนะครับ ตัดด้วยชุดโครเมียมด้านหน้านะครับ พูดได้ว่าโฉบเฉี่ยวดูดีมีสไตล์นะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเจมพาไปดูรอบคันนิดนึงนะครับ อ่ะสำหรับไททันคันนี้นะครับไททันคันนี้นะ รถโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ โฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัวไมเวกด้วยนะครับ ต้องบอกว่าใครที่เล่นรถมิตซูบิชิอยู่แล้วนะครับ จะรู้ว่า ไททันเนี่ยเป็นขุมพลังที่แท้จริงนะครับ ตัวนี้แรงม้าจะมากกว่ารีโวนิดนึงนะครับในในส่วนของกระบะรีโวเนี่ยแรงม้าจะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แต่ตัวนี้มีม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เท่านี้เลยนะครับผม แล้วก็คันนี้เนี่ย ราคาหน้าร้านนะครับ เราตั้งขายกันอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เอาไปเลยตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดโฉมปัจจุบันด้วยนะครับ ขายกันแค่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท เอาส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาท ใช้เงินออกรถ สามพัน เหมือนกัน อ่ะ ว้าวไหมครับ อ่ะ ยังไม่ว้าว หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเราไม่ขายนะครับดูคลิปนี้มานะครับเอาส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับใช้เงินออกรถ สามพัน เหมือนกันฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับอ่าเราก็ยังมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบให้เหมือนกันนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเช็คสภาพของเหลวนะครับให้หมดเลยนะครับรถออกไปใช้งานได้แน่นอนรถปี สิบเก้า ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเอาออกไปเนี่ยใช้งานเหมือนป้ายแดงเลยเขาเรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยรถสภาพดีนะครับอ่ะดูฝั่งขวากันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลยนะครับมีแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับใช้บรรทุกของขนของได้นะครับตัวนี้คันนี้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น นะครับจาก หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต้องบอกว่าส่วนลดเนี่ยที่ให้กันไม่ใช่เป็นการอัพราคาขึ้นนะครับถ้าคุณลูกค้าอยากเปรียบเทียบลองดูหลายๆที่ครับลองดูหลายๆที่เอารุ่นเดียวกันโฉมเดียวกันปีเดียวกันเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลขไมล์พอๆกันผมกล้าพูดเลยครับส่วนลด ห้าหมื่น ของผมมีคุณค่ากับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะ จะให้ดูภายในคันนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับให้ดูภายในคันนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับหากุญแจก่อน อยู่ในคันนู้นหมดเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในคันนี้ก็กันคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับไททันคันนี้นะ โหตัวยกสูงปี สิบเก้า มาลดราคากัน ห้าหมื่น ตายแล้วนะนี่ภายในนะครับ บอกได้เลยว่าคล้ายคลึงกับ ปาเจโร่มากๆนะครับคล้ายคลึงกับปาเจโร่สปอร์ตมากๆเลยคันนี้นะครับอ่ารถไมล์น้อยมากนะรถปี สิบเก้า นะครับ ย่างเข้า สอง ปีนะครับเลขไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลเท่านั้นนะครับระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เหมือนกันอีกด้วยนะครับ อ่าพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังหุ้มหนังนะครับมีแอร์แบ็กด้วยนะครับกระจกไฟฟ้ารอบคันนี่ นะครับ ทั้งหมดนี่นะครับบอกได้เลยว่า ใช้เงิน สามพัน มารับรถออกจากโชว์รูมไปได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับรู้ผลอนุมัติเร็วสุดเอกสารครบนะอนุมัติเร็วสุด สามสิบ นาทีนะครับมีความต้องการซื้อกระบะทั้งสามคันนี้นะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยว่าพี่มาจากต่างจังหวัด อยากได้อะคันนี้น้อง present คันนี้น้องพามาชมกันส่วนรถตามนี้นะครับเตรียมเอกสารมาให้ครบนะครับพี่รับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะครับ ไฟแนนซ์บอกไปแล้วนะครับมีถึงสิบสถาบันการเงินนะครับไม่ต้องกลัวไม่ผ่าน อยู่ที่ใจครับพี่ใจพี่สู้ผมก็สู้นะครับ สามพัน ออกรถได้เลยได้ส่วนลด อีก ห้าหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับได้รถปี สิบเก้า ไมล์ สามหมื่น กว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งผ่อนแค่ หมื่นนิดนิด หมื่นนิดๆนี่คือหมื่นหลักร้อยนะครับหมื่นหลักร้อยกันไปเลยนะครับใช้เงินออกรถ สามพัน นะอย่าลืมไม่มีมาเก็บดาว สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับผม ผมเก็บแค่ สามพัน นะครับเก็บเก็บเงินออกรถแค่ สามพัน ได้ส่วนลด ห้าหมื่น บาทผ่อนแค่หมื่นหลักร้อยนะครับเจ็ดสิบสองงวดใครอยากผ่อนยาวๆผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ผ่อนสูงสุดได้ถึงแปดสิบสี่งวดนะครับค่างวดจะอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆถึง เก้าพัน กว่าๆนะครับสบายๆผ่อนยาวๆนะครับหรืออยากผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยเลยหนึ่งปีแรกผมช่วยคุณได้ครับผมอ่ะไปสรุปกันหน้าโชว์รูมนิดนึงว่าวันนี้ผมเอารถอะไรมาให้ดูบ้างบอกได้เลยว่าที่อยากให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ยเนื่องจากว่าคลิปหน้าครับผมจะพามาชมรถกระบะแคปนะครับส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาทพูดจริงรถจริงครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นรุ่นอะไรมีทั้งหมดเจ็ดคันสำหรับวันนี้นะครับที่พาไปรับชมกันมาทั้งหมดสามคันนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปราคาและรุ่นย่อยกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมคันแรกนะครับที่พาไปชมนะครับจะเป็น โตโยต้า Revo สองจุดสี่ จี เป็นตัว Rocco นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับคันนี้หน้าร้านนะครับหรือเว็บไซต์นะครับตั้งราคาขายอยู่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับมีส่วนลดให้ในคลิปนี้นะครับจอง สามพัน นะครับเอาส่วนลดไปเลย สี่หมื่น นะครับราคาจะเหลือแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับในส่วนของคันที่สองนะครับจะเป็น รีโวแต่งซิ่งนะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด สีแดงทรงยีราฟแคะนะครับแม็กใหม่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับจัดทรงให้ใส่ท่อให้ครบเลยนะครับในส่วนของคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์ทองแดงด้วยนะครับคันนี้ราคาตั้งขายหน้าร้านนะครับหรือหน้าเว็บไซต์นะครับตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับเช่นกันครับใช้เงินออกรถ สามพัน บาทนะครับเอาส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทราคาจะเหลือแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมไม่มีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการเช่นกันครับนะครับคันสุดท้ายที่พาไปรับชมกันเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็น มิตซูบิชิไททันนะครับโฉมปัจจุบันเลยนะครับมิตซูบิชิไททัน สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับเกียร์ธรรมดานะครับราคาหน้าร้านนะครับขายกันอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเราไม่ขายนะครับคันนี้ผมให้ส่วนลดสูงสุดกันไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับใช้เงินออกรถ สามหมื่น ได้ส่วนลด ห้าหมื่น ราคาจะเหลือแค่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทได้รถปี สิบเก้า เลขไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นครับคุณผู้ชมนะครับนะก็จุใจนะครับฝากติดตามเราไว้ด้วยนะครับกดไลค์คลิปนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคลิปหน้าผมจะพามาชมรถกระบะแคปทั้งหมดเจ็ดคันนะครับส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับใครสนใจรถที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับแคปหน้าจอหรือโทรเข้ามาติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับแจ้งแอดมินนะครับว่าดูคลิปคุณผู้ชมมานะครับอยากได้ส่วนลด สี่หมื่น บอกผมได้เลยครับผมจัดการตรงนี้ให้นะครับเป็นธุระในเรื่องของการจัดเอกสารนะครับเตรียมจัดไฟแนนซ์นะครับผมจัดการดูแลเคสให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับอ่าก็หมดเวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝาก Perfectcar ของเราเอาไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ